ได้มา หนึ่ง เซต ผลวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้แคนาดาศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ทัพวอลเลย์บอลหญิงไทยต้านแคนาดาไม่ไหวแต่มีฮึดได้หนึ่งเซตก่อนแพ้ไป หนึ่งถึงสาม คืนนี้นัดส่งท้ายสนามแรกตีสามครึ่งเจอเกาหลีใต้ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ vnl สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สิบหก ทีมแข่ง สาม สัปดาห์สัปดาห์ละ สอง สนามโดยแต่ละทีมจะลงสนามทั้งหมด สิบสอง นัดซึ่งทีมที่มีผลงานดีที่สุด เจ็ด อันดับแรกบวกเจ้าภาพรวมเป็น แปด ทีมผ่านเข้าไปเล่นรอบไฟนอลในสัปดาห์ที่ สี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ โดยทัพวอลเลย์บอลหญิงไทยลงแข่งสัปดาห์แรกที่กรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคมซึ่งสองเกมแรกพ่ายต่อสหรัฐอเมริกา หนึ่งถึงสาม เซตและแพ้เซอร์เบีย ศูนย์ถึงสาม เซตส่วนเกมนี้เจอแคนาดาที่ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง โค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรทรนาคจัด หก คนแรกลงสนามประกอบด้วยวิภาวีสีทอง พรพันธ์เกิดปราดหัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกรำและทัดดาวนึกแจ้ง กัปตันทีม เปิดเซตแรกทีมวอลเลย์บอลสาวไทยมีช่วงออกนำแต่โดนแคนาดาแก้เกมจนกระทั่งพลิกแซงโดยสาวไทยเล่นผิดพลาดในเซตนี้ถึง แปด ครั้งขณะที่แคนาดาเสียเพียง สอง ครั้งสุดท้ายแคนาดาเป็นฝ่ายซิลเซตแรกไปได้ก่อนด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เข้าสู่เซตสองทีมไทยยังแก้เกมไม่ได้แถมเสิร์ฟเสียเองหลายครั้งแล้วโดนแคนาดารัวแต้มนำห่างแล้วเอาชนะไปได้แบบสบายๆ ยี่สิบห้าถึงสิบสาม เซตสี่สาวไทยออกสตาร์ทดีความผิดพลาดมีน้อยลงเป็นฝ่ายประคองนำมาตลอดจนเป็นฝ่ายเอาคืนไปได้บ้างในเซตนี้ชนะไป ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ จนต้องไปเล่นต่อให้เซตที่ห้าซึ่งเซตนี้สาวแคนาดาเน้นมากขึ้นชิงทำแต้มออกนำตลอดและเป็นฝ่ายชนะไป ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ซิวชัย สามถึงหนึ่ง เซต